กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตรถเป็นคันนะครับ นะฮะ รถเป็นคันนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์ก็เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันครับเดี๋ยววันนี้ ถ่าย อัปเดตนะฮะพวกรถเป็นคันที่ยังไม่ได้ตัดนะครับคันไหนที่ไม่เห็นก็แสดงว่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับผม มาชมกันครับมาคันนี้ครับยังอยู่ครับศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษนะครับรถบัสนะฮะ ส่วนคันนี้มาจาก ชลบุรีครับส่วนแมคโครคันนี้ก็ยังอยู่ครับแมคโคร ขายยากครับแมคโครนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยข้างในครับเดี๋ยวอัปเดตนะครับ บริษัทลุงทิวาก็มาเอาของครับมาเอาเครื่องนะฮะมาเอาเครื่อง เดี๋ยวส่งไปแถวภาคกลางครับ ส่วนอยู่ร้านในก็มี อยู่สองสามคันนะครับมีรถ อยู่สองสามคันนะครับมีหัวยาวกับ รถที่มันติดหล่มมันเอาขึ้นไม่ได้แล้วก็รถคันที่มาจาก ชัยภูมินะครับส่วนซูมิตานี่ก็ยังอยู่นะครับ เฮียแกยัง ไม่ว่างที่จะมารับนะครับ เอ็น เค อาร์ ครับคันนี้นะฮะแสนสามห้าครับคันนี้นะฮะ ร้อยสิบครับ ส่วน รถโรงเรียนเพชรพงพันธ์นี่แสนสามครับนะฮะ นี่ฮะเครื่อง หก เอช เอช ครับตัวนี้ฮะ หก เอช เอช รถนาเจริญครับ มาจากอุบลนะครับเงาเงาเลยครับเกียร์ล็อกกี้ครับเกียร์ก็ มีลูกเดียวนะครับเกียร์ล็อกกี้ห้าเกียร์นะเสื้อลายเอ้ยหกเกียร์เสื้อลายครับ อยู่คันนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็เนี่ยคันนี้ครับฟูโซ่ครับตัวนี้ยังอยู่ครับ ตัวนี้ขี่ได้อยู่ครับแต่เครื่องหลวมหน่อยนะครับตัวนี้ เดิมๆนะฮะ เครื่องเกียร์ หกเกียร์ครับตัวนี้ไม่ใช่สิบนะ เป็น หก ดี สิบหก นะฮะไม่มีเทอร์โบครับสองเพลา รถทีมงานซอเขมรนะครับรถร่วมนะฮะ ส่วนคันนี้ก็กำลังตัดครับเครื่อง เนี่ยเดี๋ยวมาชมคลิปหน้าเดี๋ยวมาชม ทดสอบนะครับทดสอบเครื่องตัวนี้นะ เอช โอ หก ซี ครับ เนี่ยเรื่องเรื่องสักตัดนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้วฮะเริ่มขึ้นตัดแล้วนะครับปิดตำนานครับเรื่องสักคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะครับใครเห็น คันไหนก็ลองเม้นมาดูคันนี้มาจากศรีสะเกษเหมือนกันครับ คันนี้นะครับเครื่องท่ออ้อมครับ คันนี้รถโรงเรียน ส่วนเนี่ย คันนี้ก็ ไปหมดแล้วครับเครื่องนี้ก็กำลังจะไปนะครับรถลุงทิวาที่มารอนะครับ นี่ตัดเอาเครื่องนี้รถเพื่อนล้อท่าเลยเด้ ดวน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  ส่วนกระบะเลสคันนี้นะครับคนถามกันมาเยอะเลยนะครับขายโลละหกสิบห้าบาทครับ ยาวสี่เมตร สี่เมตรเท่าไหร่วะ สี่เมตรสี่สิบ สี่เมตรสี่สิบกว้างสองเมตรสิบห้าครับกว้างสองเมตรสิบห้า เนี่ย
ต้องเอาตัวนี้มันของควันเดี๋ยวมัน
เบอร์ตัว
หงายหลัง
ส่งบัตรประชาชนของไอ้ได้จะไปถามศิลวัตรนะมันจะได้สีน้ำเลย
เออ ส่วน
ขึ้นรถส่งภาพนิ่งให้ยายตัวนะ
เออ ส่วนสอเขมร ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับคันนี้ เดี๋ยวขายคันนั้นออกให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยคันนี้ค่อยว่ากันจะเอายังไงนะฮะ ส่วนคันนี้รถน้ำยางออกหมดแล้ว
ขายแบบนี้ออก
รถเขาท่ารถเขาท่าดิ
โอ้ยพวกนี้ประมาแม่ห่วย
เอาพวกลิฟต์แม่ไอ้จ้อยดิ
ห่วย มึงอยาก
นี่
หาตัดหาตัดต่อออกหาตัดออก
บัวตัดเลยเขาบัวตัดเลยนี่ นี่ฮะ เสียยาสันอาก <laughs> มาหัวยังอยู่ครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลัง ดูข้างหลังครับคันข้างหลังมีคันไหนยังอยู่บ้างนะครับ ส่วนนี้ครับบานเย็นยังอยู่ครับโอ้นะ คันนั้น เอ็น เค อาร์ เอ็น เค อาร์ คัสซีไม่สวย เก้าหมื่นห้าพัน ครับคันนี้ยังอยู่ครับไว้แกะขยะอยู่ นี่ฮะ จะ ให้ดูทรงก่อนทรงยืนทรงสวยอยู่นะ แต่คัสซีมันเปื่อยแล้ว คัสซี
ไปหุ่นเขาทั้งวัน
เอาเร็วๆรถพันธารถพันธา นี่ฮะ เอาคนบอกแต่มาบอกแต่มือเช้านี่เลยเด้เขามาน่ะ นี่ฮะ เอ็น เค อาร์ เนี่ยบานเย็นส่วนนั้น ยังอยู่ครับพิษณุโลกหนองตุ่มสองคันนั้นนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่า วงกบนะครับเป็นวงกบของ หน้าต่าง ของรถบัสนะครับนี่ฮะตรงตรงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ก็เรารื้อนะครับรื้อเอาเศษ น็อตเศษอะไรออกให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งนะครับนี่ฮะ พอทำนานนะครับกว่าจะได้ครับ เนี่ยพวกยางพวกอันนี้ก็ถอดออกหมดครับพวกนี้ก็เป็นสเตนเลสพวกนี้ก็ รื้อออกให้หมดเลย เอาเห็นอย่างยิกเลย เอ้ย มาเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นะฮะ อัปเดตเร็วๆเลย นะฮะร้อนครับช่วงนี้ช่วงถึงเที่ยง นะฮะ รถพิษณุโลกหนองตุ่มครับยังอยู่ครับ ส่วนคัสซีนี่เยอะแยะเลยครับลองถามกันเข้ามาครับ นี่ฮะโบกี้เพลาเดียวนะครับตัวนี้ เพลาข้างมิตซู อีกสุดข้างหนึ่งเป็นของนิสสันนะครับเป็นเฟืองนิสสันแต่มิตซูใส่กันได้นะครับ นี่ฮะ หัวยาวคันนี้อยู่ในป่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวค่อยตกแรงค่อยมาดูครับ เนี่ย สิบล้อครับ <laughs> สิบล้อแปลงครับ อันนี้ พอได้ไหม นะฮะ หัวยาวแสนสองอันนี้ บานเย็นเอ้ยน้องเบียร์ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ มันอยู่ไกลบ้านคนนะครับเลยไม่แม่ ไม่ได้เอาไปตัดนะครับ เลยเป็นหนองเลยตรงนี้นะครับนะฮะ นี่ฮะคันนี้ก็ ใส่จะตัดแล้วครับมีคนจีบอยู่ครับแต่ผมไม่อยากขายให้เป็นคันเพราะว่าผมรื้อหมดแล้วฮะ เกียร์อะไรมันก็ไม่สวยนะครับเฟืองท้ายอะไรผมก็ขายแล้วผมเขาอยากได้ไปปลุกผมว่ามันปลุกไม่ หมดเยอะนะครับก็เลยไม่อยากขายให้แก เนี่ยคันนี้ก็ยังอยู่ครับ หนองคูโคก ละเอียดหนองคูโคกครับ มาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ฮะโอ้ขึ้นแบบเสาแล้วครับบ้าน เดี๋ยวก็คอยชมครับตอนเสร็จ ไอ้หลงครับไอ้หลงหัวไอ้หลงตากลม ตัวนี้ นี่ฮะ ฝากระโปรงหาย เครื่องดีเลยนะตัวนี้ นะฮะ หก วี บี เครื่องดีเลย ผมขับมาจากชัยภูมินะครับที่แรกว่าจะได้ขายเป็นคันนะ เอาไปเอามาเกลี้ยงตับเลย นี่ฮะไอ้หลงหัวไอ้หลงมาตู้สี ตัวนี้แปดฟุตครับตัวนี้แปดฟุต ตัวนั้นห้าฟุตขยายตัวนั้นนะใครหาอยู่ ฮะ ฮะรถน้ำ ยังอยู่ครับรถน้ำ ข้างหลังก็จะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่นี่ครับเครื่อง ขายหมื่นหนึ่งครับเครื่องนี้ใครเอาไปครับเครื่องหนึ่งสูบครับ สตาร์ทติดนะครับตัวนี้ เนี่ย สตาร์ทให้ชม เปิดวาล์ว เครื่องดีครับเครื่องดีเซล ใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูครับ แล้วก็นี่ชัยภูมิยังอยู่ อ่ะเสียงอีสานยังอยู่ครับ เจ โอ ครับคันนี้ เจ โอ แปด ซี เทอร์โบครับ นี่ฮะรถ โชคแอนชนะพลครับคันนี้ก็ หมายเลขเครื่องไม่ตรงมีทะเบียนครับขาดปีหนึ่งมั้ง คันนี้ เจ โอ เจ โอ เครื่องดีเลยตัวนี้ จะเยิ้มหน่อยนะฮะ ข้างหลังก็ ไม่มีอะไรมากครับ นี่ฮะหัวโบราณ เสียนน้ำโชค สาลี่ครับสี่หมื่นห้าครับเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เลยนะเหล็กแพง สาลี่ตัวนี้ก็เครื่องหายครับ ตอนนี้โปรเฟียครับ <laughs> โบกี้ก็หายแล้วครับเหลือแต่เครื่องครับ ตัดเศษเหล็กมาครับคัสซีนะฮะ เนี่ย เครื่อง วี แปด อี ซู ครับ เครื่องพวกนี้ใหญ่มันต้องได้ทุบนะครับเขาไม่ซื้อนะเครื่องพวกนี้ ต้องได้ทุบแตกครึ่งหนึ่งนะครับเขาถึงจะซื้อนะร้านเศษเหล็ก ร้อยเก้าห้าครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คนจีบเยอะอยู่แต่ไม่ได้ราคากันมั้ง มันปลูกเยอะครับต้องทำเครื่อง ว่าเกียร์ถอดขายแล้วเหลือแต่เครื่องครับ เนี่ยเครื่องร้อยเก้าห้าหก เอช อี ครับ มีใบคุมเลยตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับรถเป็นคันนะอยู่ในบ้านก็มีรถอ่า หัวยาวสิบล้อแล้วก็มี รถชัยภูมินะฮะ แล้วก็มี รถที่มันติดลมนะครับคันนั้นน่าจะได้ตัดครับ ฮะก็ประมาณนี้ครับ ใครหาอะไรอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับเครื่องเครื่องก็พอมีครับ แต่อัปเดตเป็นคันก่อนครับวันนี้ เครื่องก็ มีไม่เยอะครับเครื่องตอนนี้ เครื่องมีไม่กี่ตัวครับมีแต่ส่วนมากก็เครื่องใหญ่ นะฮะเครื่องสิบล้อเครื่องพวก สองขึ้นครับสองร้อยพวกสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบ สามร้อยไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเครื่องหกสูบเล็ก สองร้อยกว่าแรงก็มีตัวเดียวนะครับ เอช โอ หก ซี นะครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีนึงนะฮะ เอช โอ หก ซี จะคือบตัดขานี่ออกเลยพี่ นี่ไหม ตัดออกเลย
จับก่อนเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวไปส่งครับเดี๋ยวไปส่งตัวนี้ปั๊มลมนะฮะ เครื่องปั๊มลม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปหัวหน้า อันนั้น เอฟ ซี นะ นะฮะ เพิ่งกลับ จากภาคกลางมาได้ของฝาก ได้ของฝากเยอะเลยอารมณ์ดีหน่อยไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับฝากเข้าไปกดติดตามทางแฟนเพจด้วยนะครับผมศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ